หากคุณมีเครื่องยนต์เบนซินอเนกประสงค์อยู่แล้วไม่ว่าจะขนาด 5.5 6.5 ที่มีแกนเพลาขนาด 6 หุน และคุณต้องการสูบน้ำนี่เลยครับ ปั๊มชนนะครับ ยี่ห้อทากะนะครับ รุ่น PU50T ทำไมต้องเลือกซื้อปั๊มชนทากะนะครับ มาดูความหนาของฝานะครับ หนาถึง 11.45 มิลครับ ใช้กับท่อหรือสายส่งน้ำขนาด 2 นิ้ว ปริมาณน้ำที่ได้ถึง 400 ลิตรต่อนาที ส่งสูง 26 เมตร ลึก 7 เมตร ความเร็วรอบ 3,600 รอบต่อนาที เดี๋ยวเราจะประกอบการใช้งานให้ดูง่ายมาก อย่างแรกหน้าแปลนนะครับ ให้หันบริเวณที่ยื่นตรงนี้ฝั่งนี้ปุ๊บ ฝาปั๊มชนนะครับ ด้านนี้นะครับ ให้หันตรงนี้ที่มีโลโก้ตรงนี้ เข้าทางนี้ครับ ขั้นต่อไปน็อตนะครับ ใช้หมด 4 ตัว น็อตทุกตัวต้องมีแหวนรองนี้ ให้ใส่เข้าบริเวณนี้ทั้ง 4 ตัวแล้วขันให้แน่น หลังจากที่ประกอบฝาเสร็จนะครับ อย่าลืมใส่ซีลยางบริเวณนี้ด้วยนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ก่อนที่จะใส่ใบพัด ให้นำลิ่มที่ติดกับเครื่องยนต์ใส่บริเวณนี้ก่อนนะครับ นี่นะ และดูจุดบริเวณเพลานะครับร่องลิ่มกับลิ่มตรงนี้ ให้ใส่ให้ตรงกันนะครับ ขั้นต่อไปฝาครอบใบพัดนะครับ ให้นำมาใส่กับตัว body ปั๊มชน บริเวณนี้ให้เข้าร่องตรงนี้นะครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จสิ้นให้นำเข้าประกบลักษณะแบบนี้นะครับ และขันน็อตทั้ง 4 ตัว ซีลยางนะครับ ให้ใส่บริเวณใต้นี้เพื่อป้องกันน้ำรั่วซึมในข้อต่อ ขันเข้าเกลียวให้แน่นทั้งสองฝั่ง หลังจากขันแน่นแล้วให้นำสายส่งน้ำเข้ามาสวมและรัดด้วยห่วงทั้งสองฝั่ง ก็เป็นงานใช้งานได้แล้ว